อนุรังอภิสัมโพธิงสัมพุจิตวาตถา คาโต ปัทมังยังเทเสสิธรรมจัก
วัดใหญ่อินทาราม ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ สวดพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทุกวันเสาร์ของเดือน ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา ณ พระอุโบสถวัดใหญ่อินทาราม อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี
ยะถา
สวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำ อโหสิกรรมก่อนแผ่เมตตา ธรรมะเป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน
อิมา
คติธรรมจากหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม
จตุสวาริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัส สนัง